วันนี้มี 5 นิสัยที่จะช่วยพัฒนาเราให้เป็นคนที่เก่งขึ้นเอามาฝากทุกคนนะคะ นิสัยข้อที่ 1 คุณต้องก้าวข้ามผ่านความกลัวค่ะ ความกลัวเป็นสิ่งพื้นฐานที่ทำให้เราทุกคนมีความแตกต่างกันไป คนที่กล้าจะก้าวข้ามผ่านความกลัวไปได้นั้น มักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เอาชนะได้มากกว่าคนอื่นๆ ส่วนมากคนเรานอกจากจะกลัวในสภาพแวดล้อมรอบตัวแล้ว สิ่งที่คุณกลัวก็คือกลัวเสียงในหัวของคุณค่ะ ในหัวของคุณมันจะบอกว่าอย่าทำแบบนั้นนะ มันจะล้มเหลว อย่าทำแบบนั้นเลย ระวังโดนหลอก อย่าทำแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวโดนโกง ทุกสิ่งทุกอย่าง สมองถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณกลัว ไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ใช่เรื่องไม่ดี เพราะว่าเขาต้องการปกป้องคุณให้อยู่อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นสมองเขาก็ทำหน้าที่แบบนั้นของเขาถูกแล้วค่ะ แต่ตัวคุณเองจะต้องแยกแยะและก้าวข้ามผ่านความกลัวให้ได้ ถ้าคุณมีข้อสงสัยคุณไม่เข้าใจ แต่ก็ยังกลัว สิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณต้องสอบถาม คุณต้องหาข้อมูล แล้วบางคนก็กลัวที่จะทำอะไรผิดพลาด ทำให้บางครั้งในโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เขาก็พลาดโอกาสนั้นไป และเพราะการก้าวข้ามผ่านความกลัวไม่ได้นี่แหละค่ะ ก็เลยเอาชนะสิ่งต่างๆ หรือประสบความสำเร็จไม่ได้สักที ข้อที่2นะคะ ฝึกพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือ การฟัง podcast การพัฒนาตนเองในเรื่องใดก็ตามวันละ1เรื่อง เพราะว่าการที่คุณหมั่นเติมความรู้ให้กับสมองของคุณอยู่เสมอ จะทำให้เราพัฒนาทางความคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะในชีวิตของเรา ถ้าเรามีวิธีคิดที่ถูกต้อง วิธีการต่างๆที่ดีมันจะตามมาเองค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องสามารถที่จะพัฒนาตนเองในด้านความคิดให้ดีก่อน แล้วคุณจะมีวิธีการในการที่จะลงมือทำเพื่อนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นั่นเอง ข้อที่ 3 หาเรื่องที่คุณสนใจแล้วศึกษาเรื่องนั้นอย่างจริงจัง ถ้าเป็นไปได้ให้คุณจดบันทึกในเรื่องนั้นๆด้วย การที่เรารู้จักสนใจเรื่องไหนถือเป็นเรื่องที่สำคัญหรือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ แต่หากเราไม่รู้เราก็สามารถค้นคว้าให้เจอว่าเราชอบเรื่องไหน จากนั้นลงมือทำศึกษาให้จริงจังไปเลยค่ะ เขาเรียกว่าเรารู้กว้างแล้วเราจะต้องรู้ลึกด้วย จากนั้นเมื่อเราลงมือทำศึกษาแล้ว เราจะรู้ว่าเรารักในสิ่งนั้นไหม เราชอบในสิ่งนั้นไหม ยิ่งถ้าเรารักเราชอบสิ่งนั้นนะคะ จะทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นได้เร็วค่ะ เราจะสามารถลงมือทำจดบันทึกทบทวน เราจะสามารถเรียนรู้หรือว่าทำเรื่องนั้นได้แบบซ้ำๆ เพราะมันเป็นเรื่องที่เรารัก หรือเป็นเรื่องที่เราชอบ หรือเป็นเรื่องที่เราศึกษามันจนเราเข้าใจแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ฝึกตั้งข้อสงสัยให้มีความเห็นที่แตกต่าง เพราะมันจะทำให้คุณเกิดไอเดียใหม่ๆในทุกวัน หลังจากที่คุณมีการอ่านหนังสือฟัง podcast หรือว่าศึกษาเติมความรู้ต่างๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแล้ว คุณลองพัฒนาความคิดของคุณด้วยการตั้งคำถามที่แตกต่างออกไป หรือมีการนำเสนอไอเดียใหม่ มีการแสดงความคิดในมุมมองนั้นๆ สิ่งเหล่านี้จะเป็นการฝึกสมองของคุณให้มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ เราจะสามารถคิดหาไอเดียที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพ สร้างสิ่งที่รักหรือสร้างหนทางที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่านะคะ และปิดท้ายด้วยข้อที่ 5 คุณจะต้องเลือกอยู่ในสังคมที่ดี การที่คุณอยู่ในสังคมที่ดีเขาจะเป็นพลังบวกให้กับคุณค่ะ คุณอยู่ท่ามกลางคนที่มีความคิดดี ความคิดบวก มันจะช่วยให้คุณมีพลังงานที่จะสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ เอามาคุยกันกับบุคคลเหล่านั้นได้เสมอ ยิ่งคนที่เป็นคนเก่ง เขาก็จะมีความคิดมีไอเดีย มีสิ่งต่างๆที่มาช่วยให้คุณพัฒนาจากตัวของคุณเอง และที่สำคัญยิ่งคุณอยู่ใกล้คนเหล่านี้ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีแรงบันดาลใจ คุณอยากจะเรียนรู้ คุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณอยากจะเป็นคนที่เก่งเหมือนกับคนที่อยู่รอบๆตัวคุณนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น 5 นิสัยที่เอามาฝากทุกคนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลองทำตามนิสัยคนเก่ง คุณเองก็จะกลายเป็นคนเก่งได้เหมือนเขาในไม่ยากค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ